คารวะท่านเปา
อืมตามสบายท่านท่านเปาตอนนี้มีคนเตรียมตัวสิเป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆกระทรวงพลังงานนี่คนแย่งกันหลายครับท่านเปาสิให้ไผขึ้นคุ้มกระทรวงพลังงาน
อืมคนที่คุ้มกระทรวงพลังงานต้องเป็นจันเจ้าเพราะว่าจันเจ้ามีวิทยายุทธในการตัดไม้จันเจ้าสามารถตัดไม้ได้เร็วที่สุดในหมู่คนอื่นดังนั้นการเผาถ่านหรือกระทรวงพลังงานต้องให้จันเจ้า
ท่านเปาในการเผาถ่านมันบ่ได้ง่ายเด้ครับท่านเปารอบก้อนนี่จันเจ้าเผาถ่านเหลือแต่ขี้เถ้าครับท่านเปาข้าน้อยเห็นควรว่าต้องให้คนอื่นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีแทนครับท่านเปาส่วนจันเจ้านี่ให้ไปคุมกระทรวงอื่นครับท่านเปาท่านเปาเห็นว่าจังได้ครับ
อืมขอสันท่านก็ลองหาสื่อคนอื่นที่เหมาะสมกับกระทรวงพลังงานมาเบิงเอาคนที่มันปั้นเตาไปนั่นล่ะ แล้วรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเป็นจังใด หน้าที่ของกระทรวงเกษตรนี่หลายเท่าใด
ท่านเป้ากระทรวงเกษตรนี่บ่มีคนอยากเป็นเลยครับท่านเป้าเนื่องจากคนละปวดแอวครับบ่ไหวในการเกี่ยวข้าวครับท่านเป้า
แต่ก่อนสิได้เป็นอีหยังนี่มันต้องผ่านด่านสวซะก่อนถ้าสวบ่เลือก ก็บ่ได้เป็นเด็ดขาด แล้วเว้าเรื่องสวข่อยนี่แห่งศูนย์หลายเมื่อวานนี่สว เป็นหยังจังมีอภิสิทธิ์หลายกว่าไทบ้านไทเมืองเขา เฮ็ดให้ข่อยยุ่งยากใจถือตนเป็นใหญ่กว่าหมู่ซั่นบ่
ท่านเปาท่านเปาอย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งเครียดครับท่านเปา ท่านเปามีปัญหาอิหยังค่อยปรึกษาก็ได้เดี๋ยวผมสิซอยแก้ปัญหาให้และได้ยินข่าวว่าสวนี่เฮ็ดให้ท่านเปาบ่สบายใจสวนี่มีปัญหาหยังครับเพิ่นใช้อำนาจในทางที่บ่ถูกตรงใดท่านเปา
เมื่อวานนี่ไปตึกแหกับจันเจ้าพ่อไปถึงหนองเห็นป้ายปักว่าเขตสวเป็นยามก็จะมีอภิสิทธิ์คักแท้สวก็คนคือกันคือสิมาเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนคักแท้ กูใจหายแล้วกับจันเจ้ากูก็บอกจันเจ้าหวานเหียลงหลุดแล้วห้าวขึ้นมามีแต่ปลาสวายโตทำขาตุยโอ้ลาบลอยเลยเว้ย
อัน เอ่อท่านเป้าครับหนองที่ท่านเป้าไปวานเมื่อวานนี่บ่แม่นหนองของสวเด้ครับท่านเป้าและตัวหนังสือสวที่อยู่ป้ายที่ปักไว้นั่นมันแปลว่าสวัสดตัวท่านเป้า
แสดงว่าท่านเปาครับจันเจ้านี่ร้อยป่าวัดอาจสิบาปถึงขนาดขี้กากขึ้นก็ได้ ดังนั้นผมบ่รับผิดชอบซอย
สิบ่รับผิดชอบจังไดท่านกงสุลเมื่อวานเอาปลามาฮอดนี่ท่านกงสุลเป็นผู้คั่วให้จัดแจงหาคาตะไคร้ใบมะขามมาต้มท่านกงสุลเป็นผู้เฮ็ดเบิดเด้ดังนั้นถ้าขี้กากมันจะขึ้นมันต้องแบ่งกันผู้ละวงหลายสุดนี่ก็สิแม่นจันเจ้าตัวผู้ห้าวขึ้นมาถ้าแม่นสิผิดอีหลีก็ต้องเป็นกรรมการหมู่บ้านมึงสิมาประหยัดมือขาสิแตกยังเขียนย่อว่าสวซื่อๆก็มาเขียนภาษาวัดให้มันแล้ว